สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอนะคะ จากช่องโอเลี่ยมทองค่ะ วันนี้โอเอาอะไรมาอวดดูสิคะข้าวโพดเยอะแยะเลย วันนี้เราจะทำอะไรกับข้าวโพดต้มพวกนี้คะ หรือว่าโอจะมากินข้าวโพดต้มโชว์กินหมดนี่เลย ไหวไหมคะเพื่อนๆ คิดว่าเราจะไหวไหม แต่ว่าข้าวโพดเยอะขนาดนี้ต้องลองชิมดูก่อนเนาะ สักฝัก เอาฝักเล็กๆก่อนแล้วกัน หวานค่ะ ข้าวโพดสดใหม่ค่ะ ซื้อมาวันนี้เอง เขาหักออกมาจากไร่ กินให้หมดเลยเนาะ <laughs> ทั้งสดและใหม่ เพื่อนคิดว่าข้าวโพดทั้งหมดเนี่ย150 บาท แพงไหมคะ เยอะมาก อร่อย หาที่ทิ้งก่อนไม่มีลืมหามา เอาละค่ะ เข้าเรื่อง คือว่า เรื่องของเรื่องก็คือว่า โอ้ไปซื้อข้าวโพดพวกนี้มาต้ม แล้วก็จะมาหั่นไว้ทำแซนด์วิชค่ะ ไม่ได้มากินโชว์ทั้งหมดค่ะ แค่หยอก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 เนี่ยค่ะ ประมาณ150 บาท ประมาณ 15 กิโลค่ะ แต่พอหั่นออกมาแล้วก็ได้เยอะพอสมควร แล้วโอก็จะมาใส่ถุงเล็กๆไว้ อัดฟิตไว้ เวลาที่โอจะเอาทำแซนด์วิช โอก็จะยกออกมาทีละถุง เอามาอุ่นในซึ้งนึ่ง เพื่อที่จะให้ข้าวโพดมันร้อนแล้วก็ รักษาความสด ไม่ใช่สิ จะได้ไม่เสียง่ายค่ะ มันก็จะมีนึ่งแครอท นึ่งข้าวโพด นึ่งปูอัด หรือไม่ก็แฮม ฮอทดอก ไปอย่างนั้นค่ะ ก็คือไส้แซนด์วิชของโอค่ะ โอจะมานึ่งก่อน แล้วพักให้เย็น แล้วเราค่อยมาทำแซนด์วิช เพื่อที่ว่าผู้บริโภคอะค่ะ จะไม่ปวดท้องเวลากินไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่ซื้อมาต้มอย่างเงี้ย เวลาช่วงที่ไม่มีข้าวโพดอะค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถหาข้าวโพดมาทำได้เลย เวลาเราเจอข้าวโพดสดๆอย่างเงี้ย โอก็จะเอามาต้ม แล้วก็จะมาหั่นออกใส่ถุงเล็กๆเล็กๆไว้ แช่ในช่องฟิตค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ ไม่ได้หลอกนะคะ หยอกเล่นเฉยๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวโพดจ้า ข้าวโพดหวาน หมดนี่แค่150 บาทเองค่ะ ถูกมากๆเลย ถูกเวอร์ 3 ถุง50 บาทค่ะ เยอะแยะขนาดนี้ เอาไปทำอะไรกินหมดคะเนี่ย โอ้โห ใหม่ๆสดๆค่ะ
แก๊กแก๊กแก๊กดึงไอ้อดูอินก่อนเลยนะ ไม่ก็ทาร่า ไม่กูเปิดทีมเด็กกูพูดไปงั้นแหละ กูรู้แล้ว เออกูรู้แล้ว